ไมโนสองนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นบูรักกันเหมือนเดิม วันนี้ขี้เกียจสปอนเซอร์แล้ว ขี้เกียจสปอนเซอร์ ขี้เกียจสปอนเซอร์ ไม่ได้แตะบอลเลย ว้าว เฮ้ย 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 ขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย อิโตชิริน ขอบอลหน่อย อิโตชิริน อิโตชิริน ขอบอลหน่อย ขอบอลหน่อย อิโตชิริน ฉันตื่นแล้ว อิโตชิริน ขอหน่อย อิโตชิริน ขอหน่อย อิโตชิริน ขอละ น้องๆ มา อิโตชิรินเห็นไหม ต้องส่ง อิโตชิริน อิโตชิริน ว้าว อิโตชิริน ส่งหน่อย อิโตชิริน ส่งหน่อยครับ ขอละ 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 มันก็ไม่ส่ง เหี้ย แม่งโหดเกินจนแบบไม่มีใครเล่นแล้วอะ ตัวชิลินขอหน่อยตัวชิลินตัวชิลิน มาอ้าว กูตื่นแล้วมึงรู้ไหมกูตื่นแล้ว โอ้ย ยังไม่ได้เปิดเลย แม่งไม่ยอมส่งสักที แต่อย่างน้อยก็ได้ MVP ได้200 บาทเพื่อ กามาเลียนกามาเลียน คูดาวลดลง 25% ลบ 25% แปะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน ซิกิลิ เมอร์โฟ อูโฟอูโฟอู คือเขาไม่ลงมาเล่นเลยอะ ดูดิเขาไม่ลงมาเล่นเลยอะ เอาลงลงมาลงมาลงลง อุคิมิวะมานะซิกิริ ซิกิริ ดูแล้วมันชื่อว่าอุคิมิวะ กูชอบเลย โอ้ได้ โอ้ นั่นไง เอาโกเหรอ โกกูอีซัน เล่นเกมอื่นกัน ครับ เล่นเกมอะไรอะเพื่อน
อ้านี่ไงว่าแล้วนึกว่าเกมไม่
เล่นเกมอะไร
save
ฮะ
<laughs> นึกว่าเกมไม่ save
save เหรอ ถ้าเกมไม่ save อะ
แพ้เลย
แว้เลย นี่ obby มอเตอร์แลนด์ เป็น obby เหรอ
เออ
เป็น obby มอเตอร์แลนด์ มอเตอร์อิสแลนด์ เมือง กำลังโหลดและโหลดช้ามากช้าช้าเลย เอา
เดี๋ยวดูฟัก
กูยังไม่แน่
มันติดไอ้อย่างนี้
ดูมันทำยังไงวะทำยังไง ทำยังไงวะ ไงวะ เวอร์รอกูด้วย เล่นยังไงวะ แหมแหม กูวิ่งไม่เป็นด้วย กูเป็นผู้เล่นใหม่ ไหนเอ้ย obby ใหม่เหรอ ไม่ใช่ obby เลย ไม่ใช่ obby เลย มาซากาฟาโลมา บูจักรยานใหม่ในร้าน ตังไม่พอ จักรยานใหม่ในร้าน จักรยานใหม่ในร้าน จักรยาน เฮ้ยเลี้ยวเกินเลี้ยวเกิน จะเลี้ยวมากเลยแหละ โว้โหโคตรสูง เหินขอบฟ้า เหือ เหิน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  เหินสูงมาก กูมาแล้ว คนที่ยอดเยี่ยม วิบาก และสไลเดอร์กูได้แล้ว โคตรเลี้ยวอ่ะ เหินฟ้าทะลุนรก เว้ยล้ม เหิน ฟ้าทะลุน รก เออไม่ทะลุไม่ทะลุไม่ทะลุ ไม่ทะลุนรก แปะแปะแปะโอ้โอ้ชนชนชน ชน นั่นแหละ แป้งตุ๊บ โคโคโคงมา ไปเล่นแบบอื่นกันนะครับเพื่อนเพื่อน เอาโกโกโก เออ โมโต้แลนด์ ขออนุญาต